สวัสดีครับผมผมผมคอร์สกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วนะครับผมแล้วก็น้องๆทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็ยังมีรถน่ารักน่ารักมาให้ดูให้ชมมานำเสนออีก หนึ่งคันนะผมใครที่กำลังเข้ามาดูผมเป็นครั้งแรกคลิปแรกนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะผมที่ช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งฮะจะได้ไม่พลาดการมาของรถทุกคันนะผมไม่ว่าจะซื้อจะขายรถนะผมผมซื้อขายรถแต่งรถซิ่งรถบ้านรถสปอร์ตรถทุกรุ่นนะผมขอให้เป็นรถสวยๆเท่านั้นแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะฮะเรารับซื้อเองเราขายเองโดยตรงนะผมลูกค้าจึงได้ราคาดีที่สุดแน่นอนนะผมแล้วก็คลิปวิดีโอของผมนะครับเหมือนที่แจ้งไปทุกคลิปทุกครั้งนะผมจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะผมจะเป็นการรีวิวรถแบบไม่ใส่สีไม่ใส่แสงไม่ใส่เอฟเฟกต์นะผมวัตถุประสงค์ในการทำคลิปของเราคือชัดเจนมากนะฮะคือเราอยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะผมได้ดูตัวรถจริงๆสภาพรถจริงๆนะผมว่ามันเป็นยังไงนะผมมีรายละเอียดแบบไหน เป็นยังไงบ้างนะผมนี่คือวัตถุประสงค์ในการทำคลิปของเรานะผมเพราะว่ามีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหลายๆท่านนะผมที่อยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ไม่มีเวลามานะผมอยากจะซื้อเงินสดนะผมโดยที่ไม่ต้องมาดูรถนะผมอยากจะดูผ่านคลิปวิดีโอก็ดูผ่านคลิปจบนะผมโอนเงินเต็มจำนวนเรามีบริการสไลด์ส่งให้ถึงห้องนอนกันเลยทีเดียวนะเรามีตัวตนชัดเจนแน่นอนนะผมลองไปดูประวัติกันได้นะอ่ะพาไปดูสำหรับเจ้า Nissan Cube Z สิบสอง นะผมนี่คือตัว Z สิบสอง ผมเป็นตัวสุดท้ายนะผมของ ตระกูล Nissan Cube นะครับอ่า ดีไซน์ของเขานะผมจะออกมาในรูปแบบของการโค้งมนนะฮะโค้งมนที่มากขึ้นนะผมจะมีความน่ารักของตัวรถที่มากขึ้นนะครับจะไม่เป็นทรงเหลี่ยมเหมือนกับ Z สิบเอ็ด นะผมที่เราเคยรีวิวไปนะตอนนี้มีทั้ง Z สิบเอ็ด มีทั้ง Z สิบสอง นะผมที่กู๊ดคาร์รถซิ่งเราคัดรถมาให้ท่านแล้วเรียบร้อยนะผมชุดกระจังหน้าไฟก็เหมือนเดิมผมไฟที่กู๊ดคาร์รถซิ่งสังเกตได้ผมใสทุกคันนะผมเพราะว่าเราเปลี่ยนเลนส์ให้ใหม่ทุกคันนะผมอ่าเราเปลี่ยนเลนส์ให้ลูกค้าใหม่ทุกคันนะผมนี่คือข้อดีนะลูกค้าเอาไปก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับเอาไปไว้ใช้งานเลยเลยนะฮะเพราะว่ารถ Nissan Cube ท่านลองดูหลายๆหลายๆคันนะผมมันจะชอบตาไฟเหลืองพอตาไฟเหลืองปุ๊บมันให้ความรู้สึกที่เหมือนรถมันเก่ามากนะผมเก่ามากนะพอตาไฟมันใสขึ้นมันก็ให้ feeling ของความสวยงามของความโดดเด่นของตัวรถเพิ่มขึ้นมานะครับมีไฟตัดมงตัดหมอกครบเลยนะมีไฟตัดมงตัดหมอกครบนะครับอ่านี่คือรูปทรงของตัว Nissan Cube ที่เป็นตัว Z สิบสอง นะครับคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบเอ็ด นะผมเป็นรถจดประกอบนะมาพร้อมกับล้อแม็ก RPF1 ขอบ สิบเจ็ด นะผม RPF1 ขอบ สิบเจ็ด ยางเบิกใหม่ให้ สี่ เส้นนะผมยางเบิกใหม่ให้ สี่ เส้นนะนี่ปี สองพันยี่สิบสี่ เพิ่งใส่มาครับผมวิ่งไม่ถึงพันโลนะครับนี่เลยปี ยี่สิบสี่ นะอ่ายางล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด แล้วก็สีสันสวยทั้งคันนะผมสีสันสีเงาทั้งคันเพราะว่าทีมงานดูแลให้อย่างดีอยู่แล้วนะครับอ่าลูกค้าได้รถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งไปก็สบายใจได้ครับผมได้รถที่สวยงามแน่นอนนะกุญแจ เป็นแบบกุญแจ smart นะผม keyless นะเป็นกุญแจ smart keyless นะผมเป็นแบบนี้เลยนะครับ สีสวยทั้งคันนะแล้วก็รถสีดำนะผมมาพร้อมกับ ล้อ อาร์ พี เอฟ วัน ที่เป็นสีเทาดำนะครับอ่า feeling ก็ดีนะมาดูทางท้ายหน่อยมาดูช่วงท้ายหน่อยช่วงท้ายนะผมไฟท้ายของเขานะครับก็จะเป็นไฟท้ายแบบยาวนะผมแบบยาวนะแล้วก็มีคำว่า Nissan Cube ตรงนี้นะครับแล้วก็มีกล้องนะผมมีกล้องที่มาจากโรงงานติดให้เรียบร้อยนะครับอ่ามีกล้องหลังนะผมแล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์นะสี่ตัวนะผมตัวเซ็นเซอร์สี่ตัว นี่ได้ใช้งานนะผมได้ใช้งานจริงจังกันแน่นอนแล้วก็เกียร์นะผมตัวนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะผมเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที Tiptronic นะฮะ ก็จะติดไว้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์หลังแอบมีสปอยเลอร์หลังตรงนี้ด้วยนะสปอยเลอร์หลังตรงนี้ก็ให้ feeling ของความเป็นรถที่ไม่ โค้งมนหรือว่า มองดูแล้วมันดูมีมิติที่มากขึ้นนะครับอ่าพอมีสปอยเลอร์ตรงนี้นะสีสันคือสวยทั้งคันนะผมสีดำด้วยนะเป็นสีดำด้วยนะเคลือบเคลือบไม่เรียบร้อยนะ เนียนเนียนทั้งคันเลยนะครับภาษีหกแปดนะผมภาษีเต็มนะภาษีเต็มนะครับมันที่แจ้งไปนะผมที่ข้อดีของการมาซื้อรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมไม่มีภาษีขาดนะผมอะไรที่ไม่ดีคือถ้าเราเจอนะถ้าเราเจอนะเราทำให้ลูกค้าก่อนแน่นอนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องเนาะ ผมเปิดดูห้องเครื่องหน่อยนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันว่ามันเป็นยังไงสำหรับเจ้า Nissan Cube Z สิบสอง Z สิบสอง เนี่ย เอ่อจะต่างกันมาอย่างหนึ่งก็คือเขาจะเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะผม หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะผมเป็นเครื่องตัว หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ขับขี่ดีนะขับขี่ดีเพราะว่าผมเอาเคยเอามาใช้อยู่ประมาณสองปีนะผม มีอยู่คันหนึ่งใช้อยู่สองปีครับผมก็ได้แบ่งกันไปเรียบร้อยนะครับเป็นเครื่องสี่สูบนะผมเป็นเครื่องเบนซินสี่สูบนะสี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับสำหรับเจ้าตัว Nissan Cube Z สิบสอง ตัวนี้นะผมห้องโครงเครื่องก็โอเคนะโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในเนาะไปดูภายในกันต่อไปดูที่ภายในกันต่อนะครับ ไปดูที่ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง ปิดจึ๊บโอเคภายในนะผมภายในจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะผมที่เป็นตัวเบาะกำมะหยี่สีครีมนะผมเบาะกำมะหยี่สีครีมก็อย่างที่แจ้งไว้นะผมดูทรงมันเล็กๆนะฮะแต่โอ้โหพอเข้ามานั่งคุณดู legroom มันนี่ใหญ่จัดเลยทีนี้นะครับผมสูงจัดนะ นี่ผมสูงร้อยเจ็ดสิบกว่านะผม feeling โคตรดีนะผมเข้ามานั่งในมันกว้างครับผมชอบมันกว้างนะตรงนี้ก็จะมีจุดให้วาง คงวางของนะผมวางคงวางของตัวนี้ก็จะเป็นเก๊ะใส่ของนะ ลึกมาก อย่างลึก อย่างลึกแล้วก็ จอเครื่องเล่นนะผมเป็น เจ วี ซี แอร์เป็นแอร์แบบปรับมือนะผมเป็นแบบปรับมือนะ ปรับมือ push start อ่ะเดี๋ยวผมลองเหยียบเบรกนะผมเหยียบเบรกแล้วไฟ push start ขึ้น อ่าติดเรียบร้อยนะผมจอเครื่องเล่นเป็นตัวเครื่องเล่น เจ วี ซี นะผม ครบรองรับทุก <coughs> ระบบ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะผมเป็นพวงมาลัยสามก้านนะ พวงมาลัยสามก้านก็โอเคนะผมหลังคานะผมจะเป็นทรงก้นหอยเลยนะตรงนี้นะเป็นทรงก้นหอย ไม่รู้มองเห็นไหมแต่ก็สวยดีนะผมสวยดีสวยดีสวยดีนะผมพรมกระดงกระดุมมีให้ครบนะมีให้ครบนะครับผมพรมกระดุมทั้งคันมีให้ครบนะครับให้ลูกค้าไปเลยนะเราไม่เอาอะไรไว้ทั้งนั้นนะครับ อ่ามาดูข้างหลังหน่อยเด้ดูเบาะข้างหลังหน่อยเป็นยังไงอ่าเบาะข้างหลังก็เป็นเบาะหนังอ่าเป็นเป็นเบาะกำมะหยี่สีครีมเหมือนกันนะครับเป็นเบาะกำมะหยี่สีครีมเหมือนกันนะครับผมให้ feeling ดีนะ ให้ feeling ดีเดี๋ยวลองนั่งให้ดูอีกรอบหนึ่งเอ้ยไอเนี้ยตรงกลางนุ่มหมดเลยเว้ยนั่งได้หมดเลยเนี่ยนั่งได้หมดเลยเอออันนี้นั่งได้หมดนะ feeling ดีแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Nissan Cube ก็คือว่าเอ่อ กระจกของเขาเนี่ยหน้าเทมันจะกว้างนะผมหน้าเทกว้างปุ๊บข้อดีก็คือเวลาคุณขับขี่วิสัยทัศน์ในการขับขี่จะดีมาก อ่าวิสัยทัศน์ในการขับขี่จะดีมากนะ นี่ feeling feeling ดีเดี๋ยวไปดูข้างหลังเนี่ยเปิดดูข้างหลังหน่อย นี่ข้างหลังโอ้โหนี่ลึกหนักเลยทีนี้ นี่คือ Z สิบสอง นะผมนี่ ผมกระดุมทั้งคันนะครับ เนียนเลยภายนงภายในโอเคนะครับ อ่าสวยนะเนี่ยสวยสวยสวยอยู่สีดำด้วยหายากนะเนี่ยไฟเฟยระบบไฟติดหมดนะผมระบบไฟติดหมดนะ ระบบไฟติดทั้งหมด นี่นะครับ ระบบไฟติดหมดนะครับอ่า ไฟติดหมดผมปิดประตูหน่อยเนาะ ประตูไว้หน่อยเช็คดูระบบไฟเราหน่อย อ่ะระบบไฟไฟเลี้ยวติดนะฮะไฟลงไฟเลี้ยวติดหมดนะดูตาไฟครับผมใสกิ๊กนะอย่างที่แจ้งไปครับผม ไฟติด ไฟเลี้ยวไฟฝาหมากติดหมดนะครับไฟแก้มติดหมดอ่านะครับ สวยๆอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นนะที่กู๊ดคาร์รถซิ่งครับผมใครที่ไม่มีมีเวลาไปทำรถนะครับผมอยากจะได้รถที่สภาพพร้อมใช้งานนะครับอยากจะได้รถที่ เอ่อเอาไว้ขับเอาไว้ขี่แล้วคนมองไปด้วยนะผมเอาไว้จอดไว้ที่บ้านผมว่าจริงๆคือมันเหมือนเครื่องประดับอะครับมันไม่มันเป็นรถที่ใช้งานได้ก็นั่นก็คือประโยชน์มันแน่นอนอีกอย่างหนึ่งคือเวลามีเพื่อนๆมาหาที่บ้านบอกเฮ้ยรถอะไรวะทำไมน่ารักจังอะไรเงี้ยเนี่ยก็คือโจทย์ของเรานะผมที่เราชอบทำรถอะไรพวกนี้นะผมว่าตัวผมเองเป็นผมผมเป็นคนชอบรถอยู่แล้วนะครับผมก็จะเขาเรียกอะไรซื้อมาใช้ไปขับไปเวลามีงานเอาไปออกงานอะไรเงี้ยผมเอาไว้ วันนี้อยากจะดูรถคันไหนก็เอาไปจอดไว้ที่บ้านอะไรเงี้ยไว้ดูนี่คือนี่คือโดยส่วนตัวของผมนะไม่รู้ว่าคนอื่นที่เขาซื้อรถไปเขาต้องการประโยชน์ในส่วนนี้ด้วยหรือเปล่านะผมแต่ว่ารถพวกนี้ให้คุณได้ในประโยชน์ในมุมที่คุณมองไม่เห็นอีกมุมนึงแน่นอนนะอ่ะมาดูรายละเอียดคันนี้รถคันนี้นะครับผมเป็นรถจดประกอบนะผมจดทะเบียนปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ผมเปิดขายไว้ในราคาแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผม ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผมจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น นะผมดาวประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน นะผมค่าจัดค่าโอนประมาณ เก้าพัน นะฮะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ห้าปีครับผมหรือว่าใครต้องการอยากจะผ่อนน้อยกว่านี้ก็ดาวเพิ่มได้นะครับนี่คือคือเงื่อนไขของเราเบื้องต้นนะครับผมอ่ะอย่างที่แจ้งไปนะผมคลิปวิดีโอของเราจะไม่มีการตัดต่อนะผมจะไม่มีการใส่สีใส่แสงนะสิ่งที่ท่านเห็นตัวรถที่ท่านเห็นก็คือสภาพรถจริงๆตัวรถจริงๆณตอนนั้นเลยนะผมโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับไว้ที่ช่อง YouTube กู๊ดคาร์ รถซิ่งด้วยนะผมเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งนะฮะไม่วันใดวันหนึ่งก็ต้องได้ซื้อได้ขายกันแน่นอนเพราะว่าลูกค้าผมหลายคนนะ จากที่เคยติดตามกันมานะผมจากที่เคยดูกันมาก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมที่อยากจะขายรถอยากจะซื้อรถก็ยังนึกถึงผมเคออสแล้วก็น้องๆทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งตลอดเพราะบอกว่าคุยกันคุยตรงไปตรงมาชัดเจน ดีนะผมนี่ก็คือนโยบายที่เรายึดถือมาโดยตลอดโอเคฝากไว้ด้วยผมขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวรายละเอียดผมใส่ไว้ในใต้คอมเมนต์มาให้นะผมลองเข้าไปอ่านลองเข้าไปไล่ดูนะผมไม่เข้าใจตรงไหนก็คลิกกลางเข้ามาถามกันได้ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้าขอบคุณครับสวัสดีครับ